แต่สิ่งที่ผมเห็น มันแย่กว่าที่ผมคิดไว้
ผมจะบอกอะไรให้ ผู้ชาย sideline ไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดทุกคน
คนอื่นอาจจะไม่ แต่คุณนะใช่ลิสาเขารับได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นเขารับได้นะ ตอนนี้ ผมไม่แน่ใจว่าระหว่างผมกับคุณ ใครที่เห็นแก่ตัวกับลิสามากกว่ากัน
มือดีแอบถ่ายได้ ขณะที่ทั้งคู่กอดกันหน้าห้องพักโรงแรมดัง
หมอมีอะไรจะคุยกับลิสาเหรอคะ
ไม่รู้ว่าลิสาเห็นรูปผมกับบูนที่โรงแรมมาแล้วหรือยัง
ยังไม่เห็นแล้วค่ะแต่เข็มบอกลิสาแล้ว
ถึงบูนเขาจะยืนยันว่าผมมีอะไรกับเขาแต่ผมแน่ใจว่าผมไม่ได้ทำอะไรบูนแน่
หมอไม่ต้องอธิบายลิสาแล้วค่ะ หมอไปดูแลเกดนะคะ เพราะคนที่ต้องการหมอที่สุดตอนนี้ก็คือเกด
ส่วนลิสาต้องการคนอื่นใช่ไหม
จำได้ไหมว่าเคยพูดอะไรกับผม จำได้ไหม
แล้วไง
คุณเคยดูถูกผม บอกว่าไอ้ผู้ชายที่เคยทำอาชีพ sideline แบบผมมันไม่มีค่าพอที่ดูแลพี่ริสาแล้วคนอย่างคุณน่ะมันมีค่าอะไร ไปยุ่งกับผู้หญิงอีกคนจนท้อง แล้วก็ยังไปเข้าโรงแรมผู้หญิงอีกคน คุณทำพี่ริสาเจ็บยังไม่พอ แต่คุณยังไม่คิดถึงความรู้สึกของผู้หญิงที่กำลังท้องลูกคุณอยู่ คุณรู้ไหมว่าเขารักคุณขนาดไหน
นี่มันเรื่องของผม
จะหาว่าผมเสือกก็ได้ แต่คุณมันโคตรเห็นแก่ตัว ถึงผมไม่มีอะไรพร้อมเท่าคุณ แต่ผมก็สู้เพื่อผู้หญิงคนเดียวที่ผมรัก ทีนี้ที่คุณเคยถามผม ว่าผมหรือคุณที่เห็นแก่ตัวกว่ากัน คุณน่าจะได้คำตอบแล้วนะ ถ้าคุณรักพี่ริสาจริง ก็ปล่อยเขาสักที
ปล่อยให้เขาไปอยู่กับคนอย่างคุณนะเหรอ
แล้วถ้ามันทำให้เขามีความสุข คุณไม่ควรปล่อยเขาเหรอ?
ถ้าฉันเป็นเธอจะพอแค่นี้ยิ่งยื้อยิ่งมีแต่เปลืองเวลา
มีอะไรเหรอ นั่นรอยอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกพี่ ช่างมันเถอะแค่รอยเปื้อน
ไหนดูสิ
พี่สา
เนี่ยป้องไหนดูหน่อย นี่ มันไม่ใช่แค่รอยเปื้อนนี่ เอ็งมีเรื่องอะไรกับใครมา ดูสิ เจ็บไหมอ่ะ
พี่วิสา พี่วิสา
ปล่อยเถอะเดี๋ยวคนมาเห็น
พี่มาอยู่กับผมเถอะนะ
เธอพูดอะไร
ผมรู้ว่าพี่ยังไม่ได้หย่า แล้วมันก็อาจจะดูไม่ดี ถ้าพี่ย้ายมาอยู่กับผม แต่ผมอยากดูแลพี่
ฮัลโหล คุณเกรซคะ
เรามาอยู่ด้วยกันนะ พี่ตอบผมสิ หรือว่าพี่ลำบากใจอะไร พี่คิดยังไงพี่พูดกับผมตรงๆได้ เราสองคนไม่มีความลับกันแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่ายังมีอะไรที่ผมไม่รู้เกี่ยวกับพี่อีก
ขอเวลาฉันอีกนิดนะ
ผมเคยบอกพี่แล้วไง ว่าผมรอได้เสมอ
ป้อง ทำไมมายืนตรงนี้อะลูก
นี่แม่มาเยี่ยมอาม่าเหรอครับ ทำไมไม่โทรบอกผมก่อนล่ะ
พอดีแม่ติดสายอะเลยไม่ได้โทรบอกป้อง อาม่าเป็นไงบ้างลูก
เดี๋ยวครับแม่ อาม่าเพิ่งทานยาไป เห็นเมื่อกี้ท่านบอกว่าง่วง น่าจะหลับไปแล้วล่ะครับ
หลับไปแล้วเหรอ อย่างนี้แม่ก็มาเสียเที่ยวอะสิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาใหม่
แล้วนี่ แม่เป็นยังไงบ้าง มีแพ้ท้องบ้างไหมครับ
จริงๆก็แพ้นิดหน่อยเองอะไม่มาก สงสัยเป็นเพ่อแม่มาท้องตอนแก่มั้ง หนังก็เลยเหนียว ไม่ค่อยแพ้อะไรเลยอะ
งั้นเดี๋ยวผมไปส่งนะ
เธอ
เรียกแบบนี้แสดงว่าจำฉันได้ใช่ไหมคะ
พี่เกด มาทานอาหารร้านนี้เหมือนกันเหรอคะ
เปล่าค่ะ พอดีพี่สืบหาข้อมูลว่าคุณสีรุ้งอยู่ที่นี่ ก็เลยตามมาเจอนะคะ
ตามมาเจอฉันทำไม
จะให้ตอบเสียงเบา หรือตอบเสียงดังดีล่ะคะ
จะพูดอะไรอ่ะบอกก่อนนะ ถ้าจะมาพูดให้ฉันหรือลูกเสียหายๆฉันเอาเรื่องเธอแน่
เอาเรื่องอะไรล่ะคะ เพราะสิ่งที่ฉันจะพูดเนี่ย มันเป็นเรื่องจริง ไม่ได้แต่งเรื่องปั้นเรื่องตอแหลขึ้นมา หลอกผู้ชายเข้าโรงแรม แล้วก็แอบถ่ายรูปเขาไว้ หวังจะจับเขาให้เขามาเอาตัวเองน่ะเหรอ รู้ทั้งรู้อยู่แล้วว่าเขามีเมียถึง2 คน ฮะ คิดว่าลากฉันเข้ามาคุยในนี้แล้วเนี่ย แล้วจะไม่มีคน รู้เรื่องซ้ำซ้อนของ
นี่ อย่ามาพูดจาอุบาทวายใส่ลูกสาวฉันนะ
นี่ฉันยังไม่ได้เอ่ยชื่อลูกคุณเลยสักคำ ก็ออกตัวซะละ แล้วแบบนี้ฉันจะแฉต่อยังไงอะ
พี่เกดใจเย็นๆก่อนนะคะ บูนรู้ค่ะว่าพี่เกดคงโกรธเรื่องของบูนกับพี่เอก แต่บูนจะบอกว่าบูนไม่ได้ตั้งใจจะหลอกนะคะ
หนูจ๊ะ พี่เนี่ยเจอคนตอแหลมาเยอะ อย่างหนูเนี่ยนะเขาเรียกว่าระดับอนุบาลทำไม อยากจะให้สังคมเนี่ยเขาบีบหัวพี่ให้รับผิดชอบหนูอะเหรอ นี่รู้จักคำนี้ไหมกระแสสังคมตีกลับน่ะ คนก็ยังไม่ได้หย่าก็ไปแบให้เขาละ และอย่าบอกนะว่ารู้เท่าไม่ถึงการ เพราะว่าหนูเนี่ยจะไม่ได้กลายเป็นแค่เมียคนที่สองแต่จะกลายเป็นเมียคนที่สาม นั่นก็แปลว่ารู้ และก็ตั้งใจจะเอาผัวคนอื่น
หยุดนะเธอ
ฉันเห็นว่าคุณกับลูกเนี่ยรู้จักกับแม่ผัวฉันหรอกนะ ฉันถึงมาคุยแบบ แต่ถ้าคุณยังไม่เลิกยุ่งกับผัวฉันหรอกก็ ฉันจะเอาให้ดังกว่านี้แน่
ยังไงล่ะทีนี้จะยังไง
ก็หาคนมาอุดปากมันไงแม่
คุณนายคะคุณนายมาแล้วค่ะ
คุณแม่ตบเกดทำไมคะ
ยังมีหน้ามาถามฉันอีกเหรอ แกไปขู่อะไรหลานฉัน
เกดไม่ได้ขู่ค่ะ แต่ถ้าหลานสาวคุณแม่ ยังคันคะเยอและสะเอะมายุ่งกับผัวเกดอีก เกดไม่ทำแค่นี้แน่ นี่ เกดเนี่ยนะจะแฉให้ดังไปเลย ตั้งแต่เด็กยันหัวงอก เป็นผู้ใหญ่ซะเปล่าแต่ไม่มีสมองผู้ชายเขามีลูกอยู่แล้วยังจะยัดเยียดผู้หญิงคนอื่นให้อีก คุณแม่
คุณนายคุณแก่ล้มค่ะ
ปล่อย
ก็ให้มันล้มไปสิจะดีไงมันจะได้ไม่เอาเด็กมาอ้างไงมาจับลูกฉันไง
นี่แล้วปากของผู้ใหญ่ต่ำตามอยู่ไปก็ลกโลก
แกสิโลกโลก อีหน้าด้าน หน้าด้านจริงๆนะ ผู้ชายเขาไม่เอาแกแล้วเขาไล่แกอย่างกำหมูกำหมาเนี่ยแกเขายังไม่ไป อ๋อดีเหมือนกัน ตายแม่งพร้อมกันเลยทั้งแม่ทั้งลูกอะแผ่นดินไม่ได้สูงขึ้นไง
โอ๊ยคุณแม่ปล่อยเกดคุณนายคุณแกกำลังท้องอยู่นะคะ
ก็ให้มันล้มไปแจ้
ระวังค่ะคุณแก
ปล่อยนะคุณแม่
แม่ คุณแม่คุณแม่ทำอะไรคุณแม่ทำอะไรของคุณแม่นะครับ
นี่เอกไม่ต้องมายุ่งเลยได้ไหม
คุณแม่พอแล้วยิ้มมาจับแม่ไว้
ไม่ต้องยุ่ง
ขอโทษค่ะคุณนาย
นี่ อีนางเยี่ยมแกไม่ต้องมายุ่งเอกก็ไม่ต้องมายุ่งมันด่าแม่ แม่จะตบมันให้ลูกมันหลุดเลย
แม่ คุณแม่พอสักทีนะครับ ถ้าแม่ทำอะไรเกดกับลูก แม่จะไม่ได้เห็นหน้าผมอีก
หมอ
โอเคไหม
ไป แอบ แม่เอกได้ยินไหม มันด่าแม่มันแช่งให้แม่ตายอ่ะฮะ
แม่
แล้วตีคุณแม่ล่ะคะ คุณแม่มาแช่งลูกของเกดให้ลูกของเกดตาย เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าคุณแม่จะตบเกดจนลูกของเกดหลุดออกมา เด็กเขาผิดอะไรอะคุณแม่ คุณแม่ถึงได้ใจร้ายขนาดนี้ ที่เกดด่าไปเมื่อกี้ มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ
เฮ้ยเอกได้ยินไหมเอกได้ยินไหมมันไม่เคารพแม่เลยนะเพราะฉะนั้นมันอยู่บ้านนี้ไม่ได้มันต้องออกไปจากบ้านนี้ ออกไป อีหน้าด้าน
พอแล้วแม่ เกดเขาไม่ไปไหนทั้งนั้นครับผมอยู่ที่ไหนเกดก็ต้องอยู่ที่นั่น เพราะเกดท้องลูกของผม
แน่ใจเหรอมันเป็นลูกของเอกอะฮะ ถามหน่อยเถอะ เอกรับได้แต่แม่รับไม่ได้ได้ยินหรือเปล่า แม่รับไม่ได้
คุณนายหยุดค่ะ
ก็ปล่อยฉันอีกจิบไปเลยห่างฉันไป
มาทำไม
คิดถึง
ก็ วันนี้ก็เพิ่งจะเจอกันเอง
เจอแล้วก็ยังคิดถึง ไปนั่งรถเล็กกัน
ทำไมถึงพาฉันมาที่นี่
ผมชอบมาที่นี่เวลาที่ผมเหงา หรือว่าเวลาที่ผมรู้สึกว่าชีวิตตัวเองว่างเปล่า มาขี่มอเตอร์ไซค์ ให้มันลืมปัญหาทุกอย่าง
เด็กมีปัญหา
แต่ต่อไปผมคงไม่มาที่นี่แล้วล่ะ เพราะว่าผมมีพี่ ชีวิตผมก็ไม่ว่างเปล่าอีกแล้ว พี่อยากรู้ไหม ว่าทำไมผมทำอาชีพไซไลน์
เพราะเหงาเหรอ
ตั้งแต่ผมจำความได้ ผมไม่ได้นอนข้างพ่อหรือแม่เหมือนเด็กคนอื่นๆ ผมต้องดูแลตัวเองตั้งแต่เด็ก กินข้าวเอง อาบน้ำเอง แล้วก็นอนคนเดียว ผมไม่รู้ว่าการถูกกอดมันรู้สึกยังไง
อาม่าไง อาม่าที่คอยกอดป้อง
ชีวิตผมก็มีแต่อาม่านี่แหละที่คอยกอดผม ทุกคืนผมถึงต้องหาใครสักคนที่มานอนกับผม แล้วก็กอดผม เพราะผมคิดว่าถ้าวันหนึ่งอาม่าไม่อยู่แล้ว ผมก็ยังอยู่ได้ แต่ไม่ว่าจะกี่กอด มันก็ทดแทนกอดของอาม่าไม่ได้เลย เพราะมันไม่ใช่กอดที่มาจากความรัก จนผมมาเจอกอดพี่
ฉันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดก็ได้นะป้อง
แต่ผมว่า ผมคิดไม่ผิดนะ พี่กอดผมทุกคืนได้ไหม
ป้อง ฉันบอกว่าให้ไปส่งที่บ้านเขมไง ป้อง ป้อง ฉันบอกให้เธอไปส่งที่บ้านเขมไง
พี่บอกตอนไหน ผมไม่เห็นได้ยินเลย
ก็ตอนที่กลับอะ
อ๋อ ก็ผมขอกอดพี่ไว้ไงผมก็นึกว่าพี่จะมานอนกอดผมที่บ้านซะอีก
ฉันไม่ได้พูดเลยนี่ปะมาส่งฉันเดี๋ยวนี้เร็ว
อ๋อมันดึกแล้วว่า บ้านเพื่อนพี่ก็ตั้งไกลผมง่วงแล้วด้วย นอนเถอะ จะไปไหน
ฉันกลับเองก็ได้ นี่อุ๊ยป้องป้องนี่ปล่อย ปล่อยปล่อย
พามาขนาดนี้แล้วคิดว่าผมจะปล่อยพี่ไปง่ายๆหรอ
ปล่อยนะฉันไม่นอนกับเธอนะ ปล่อย
พี่ไม่ต้องนอนกับผมก็ได้แต่คืนนี้พี่ต้องนอนที่นี่
เฮ้ย นี่เธอเมื่อกี้เธอไปอยู่ตรงไหนอะ แล้ว ทำไมมานอนตรงนี้
อ้าวก็นี่ห้องผม ผมก็ต้องนอนนี่สิ
ก็เธอบอกว่าเธอจะไม่นอนกับฉัน
ใช่ ผมไม่นอนบนเตียงกับพี่ ผมก็เลยลงมานอนบนโซฟานี่ไง คุณนายนะครับ
นี่ ทำไมไม่ห่มผ้า
ผ้าห่มมีผืนเดียวอ่ะ
ไม่จริงอะยังมันมีแผน บ้านใครจะมีผ้าห่มแค่ผืนเดียวก็ต้องมีสำรองสิ
ไม่มีหรอกพี่ ผมไม่ค่อยนอนบ้านเพราะผมไม่ชอบนอนคนเดียว
อ๋อ ก็เลยต้องไปหาคนให้มันนอนกอดด้วยทุกคืน
นี่ งอนผมเหรอ
ไม่ได้งอน
ไม่ได้งอนแต่อาการออกนะ
ก็บอกแล้วไงไม่ได้งอน เอานี่ เธออุ๊ยนี่ อุ๊ยนี่ขึ้นมาทำไมก็บอกว่าเปล่าไง
งอนเหรอ ก็พี่งอนผม
ก็บอกว่าไม่ได้งอน
ผู้หญิงบอกว่าไม่แต่ว่าใช่
รู้จักผู้หญิงดีจังเลยนะ ในชีวิตเนี่ยผ่านผู้หญิงมากี่สิบคนแล้วล่ะ
นับเป็น10น่าจะพอนะ
นี่เป็นร้อยเลยเหรอนี่เป็นร้อยเลยเหรอปล่อยเลยนะไม่ต้องมากอดแล้วเกลียดอ่ะ
โอ้ย โอ้พี่ พี่
ปล่อย
ผมเคยผ่านผู้หญิงมาเยอะก็จริง แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่พี่คนเดียวแล้วไง พี่ไม่ต้องกอดผมก็ได้ ให้ผมกอดพี่ข้างเดียวก็พอ ผมรักพี่นะ รักคนเดียว อยากกอดพี่แค่คนเดียวจริงๆ
ถ้าฉันเป็นเธอจะพอแค่นี้ยิ่งยื้อยิ่งมีแต่เปลือง